The magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air, allez, allez, allez.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงรีวิวเวลตันกันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเวลตันของนักเตะฟีเจอร์จาก Club Selection FC Bayern Munich ครับ เป็นโจชัว คิมมิชครับ เป็นมิดฟิลด์จากเสือใต้นะครับ ตำแหน่งหลักของเขาคือกลางรับนะครับ DMF ครับ มาดูประวัติเขาเลยครับ ก็เป็นนักเตะที่ก็ถือว่าพ้นเกณฑ์ดาวรุ่งมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ อายุ 25 นะครับ เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยสูงมากครับ 177 ถนัดเท้าขวาครับ โอตันอยู่ที่ 98 ครับ เลเวลตัน 26 นะครับ ในการ์ด Featured Player ครับ ก็เป็นการ์ดที่ไปใช้ eFootball Point แลกมาครับ 1,500 eFootball Point เท่านั้นครับ ก็เป็นนักเตะสัญชาติเยอรมันครับ ปัจจุบันเล่นให้ FC Bayern Munich ในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็มีหลายตำแหน่งเลยครับ โอ้โห เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับคนนี้ ตำแหน่งหลักของเขาก็ DMF ครับกลางรับ เล่น CMF กองกลางก็ได้ครับ AMF กลางรุกก็ได้ครับคนนี้สุดยอดจริงๆ Center Back CB ก็ได้ครับ แบ็คขวา RB ก็ได้ครับ วิงแบ็คขวา RMF ก็ได้ ปีกซ้ายปีกขวาก็ได้ครับ LWF กับ RWF ก็ได้ครับคนนี้แหมสุดๆจริงๆครับ มีแค่ตำแหน่งหน้าเป้าหน้าต่ำวิงแบ็กซ้ายแบ็คขวาและประตูที่เขาเล่นไม่ได้เท่านั้นครับคนนี้ มาดูความสามารถของเขาครับเกมรุก 84 ครับควบคุมบอลก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ 93 dribbling เลี้ยงบอล 87 เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 91 นะครับใช้ได้เลยส่งสั้นส่งยาวก็ใช้ได้ครับ 94 กับ 91 จบสกอร์ไม่เท่าไหร่ครับ 79 ใช้หัวก็ไม่ค่อยดีครับ 77 ลูกนิ่งหรือฟรีคิกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ 75 speed 87 ครับ speed ต้น 91 ครับพอใช้ได้เลย Kicking Power ยิงแรง 86 ครับ jump กระโดด 90 balance 92 stamina ความอึดสุดยอดครับ 97 ball winning 87 นะครับ skill เกมรับก็อยู่ที่ 83 ครับ skill ของเขาก็มีหลักๆ เป็นกัปตันได้ด้วยครับ โอ้โห โจชัว คิมมิชคนนี้ เป็นนักเตะที่ถือว่าพ้นเกณฑ์ดาวรุ่งมาได้สักพักหนึ่ง แต่ว่าเป็นกัปตันได้เลยครับคนนี้ มี Fighting Spirit ครับอึดอยู่แล้วครับ เล่นในตำแหน่งกลางรับแบบนี้ต้องอึดครับ One Touch Pass ก็มีครับคนนี้ ไปแลกมาใช้กันได้เลยครับสำหรับคนที่แลกมาแล้วก็ยินดีด้วยครับคนนี้ ก็เป็นนักเตะที่เป็นนักเตะในตำแหน่งกลางรับที่มีการวางบอลการอ่านเกมแม่นยำนะครับคนนี้เป็นผู้นำในแนวรับดีครับควบคุมเกมได้ครับคนนี้ ไปหามาใช้กันได้ครับเรียบร้อยครับคลิปนี้เราจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ และคลิปนี้เราจบก็วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Magic System, Red One, Shaoki.